โอ้ยเหี้ยวงแป๊บนึงนะ
ก็เมื่อกี้เราเก็บของคิวไปด้วยอะไรเฮีย
มันต้องเก็บอะถูกแล้วเว้ยเติมของอะ
แต่กูไม่มีของเลยยังไงก็ต้องเก็บเฮีย
มันต้องเก็บอยู่แล้วของอะ
เลือดกูยังไม่มีเลยเมื่อกี้
ไม่มี รอเฮียอะ
แต่เอาตรงไอ้เหี้ยพายมันควรตายตั้งแต่ตอนเดินไปโล่งๆเลยไอ้เหี้ย
มันไม่มีบ้านอ่ะ
ไม่ใช่ หมายถึงจอกสุดท้ายไอ้สัตว์ตัดเรื่องบ้านไปดิ
อ๋อไอ้ฟูเซนอ่ะนะ
เออ
กูจะรีบมาไงกูไม่ได้เก็บของกูเลยรีบวิ่งมาเลย กูจะใช้ timing รีบวิ่งเว้ย
ไอ้เหี้ยถ้าถ้าตายคือตายดอกนั้นไปแล้วไอ้เหี้ย
ทำมิ่งก็ได้อยู่
กูใช้ timing แบบไม่เก็บของแล้ววิ่งไปเลยอะเห็นปะล่ะที่กูไม่มีของเล่นแล้วกูวิ่งไปเอาที่ก่อนอะ เพราะถ้าเราไม่ได้ตรงนั้นก็ เราเล่นยากเราไปออซ้ายมันก็ล้อมขวา
ใช่รอวันตายอยู่ดีถ้าออกซ้ายอ่ะ
เออแต่ว่ากูว่ายังกูคิดว่ายังไงเราก็ไปได้อะเรามีรถอะ ไปถึงหลุมมึงอะ
ถ้าเอารถไปเหรอ
เออมันยังไงก็เอาไป
เอารถไปเอารถ
ตรงนี้กูตรงที่
ได้เว้ย
ไปก็ได้แต่ตอนแรกกูกะว่าจะไปเนียนเว้ยแต่มันโผล่มาพอดี
แต่กูคิดแล้วว่าแม่งต้องมีเนียนอะทีมมันอะเพราะว่ามันเคลียร์เสร็จไวอะตอนนี้กูดูฟีดเพราะกูน็อกอยู่ไง
แต่จริงๆถ้าสมมติว่าไอ้เจไม่ได้ยินเสียงไอ้ปาร์เกอร์ก็คือเราก็แพ้อยู่ดีไว้กูบอกให้
แหมมันต้องดูซ้ายเฮียเมื่อกี้
ไม่ได้เช็คมาจากขอบวงอะ
เออ อันนี้กูไม่ได้พูดอะไรนะเว้ยแต่รอบหน้ามันต้องมันมันนานเว้ยมันเคลียร์เสร็จก่อนเรานานอะ
มันเป็นดอกที่ไอ้ไอ้เจมันได้ยินแล้วมันกำลังฟังให้แน่ใจอีกทีนึงว่าอยู่ตรงไหนไงมันเลยไม่ได้เช็คอะ รอบหน้าต้องเช็คจากซ้ายขอบวงไปไม่ไม่ใช่หมายถึงเดินนะ
ไม่ ไม่ต้องเดินเช็คก็ได้เว้ยมา
หมายถึงหันไปดูหน่อยอะ
ยืนแบบ เออ เพราะว่าต่อให้เราได้ยินเสียงหรือไม่ได้ยินเสียงยังไงเราก็เห็นมัน
วงท้ายมันก็ต้องเช็คทุกทุกทุกพื้นที่
เช็ค
วงมัน
เออ
มันจะโดน
เล็กๆแล้ว
มันเช็คมันจะมีสิทธิ์โดนไงพี่โดนมีสิทธิ์โดนเหมือนกัน
ไม่ไม่แบบเราเราไม่แบบเดินไปอย่างนั้นดิเราแค่เฝ้าระวังไว้อะเออ
ต้องเก็บมุมอะ เออต้องระวังมันอยู่แล้วซ้ายสุด ประเด็นหลักคือแม่งเคลียร์เสร็จก่อนเราอะเฮีย
ไม่เป็นไรเอาใหม่เราแค่ซ้อม
ถ้าเราเคลียร์เสร็จก่อนมันเราก็ได้อยู่ มันจะกลับมาเอาเราเลยดีที่เรามาเคลียร์มันนะไม่งั้นเราเล่นยากเฮีย ไอ้ตรงกาเบตอะไอ้ตรงไอ้น่ะมากอสอะ
ไม่ถึงอะไรวะ รออะไรอ่ะ
ถ้าเราไม่เคลียร์มันอะเฮียแม่งโดนสองทาง
แต่ก็ไม่แน่หรอกเขาอาจจะค้ำบนหัวเราก็ได้นะไม่รู้อยู่ดี
แต่เวนี่แม่งสวยสุดเลยไอ้เฮียวงจบตรงเนี้ย
เบฟูลี่อ่ะ
พายมึงมีใครลงวะ
ไม่ได้ดูอะ
ตรงเราไม่มี
ถ้าเอา
ตรงไอ
มี
คูณหกวะ
เจมส์ก็ไม่มีรถหรอ
แค่อินฟินอะใกล้เราสุดมีแค่อินฟิน
ไม่มีกูมาเอาบักกี้ตรงเนี้ยเนี่ย
ไหน
เอ้ามึงเดินผ่านไปเมื่อกี้ เอาคูณหกปะ
เจมมาคอนเพนเอาคอมเพนวะ
ไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาใครเอาคอมเพนวะ
เอาเอากว่า
อยากได้แค่ปืนขอเหี้ยกูไม่ปืนขอ
ตรงนี้มีรถป่าวะเฮียกูไปเดินดูก่อน
เอ้ย ตรงไหนมีมินิเปล่าวะ
เอาคูณหกใครเอาปะ
ไม่เอาไม่เอา
อยากได้แค่มินิอ่ะ
คือตรงนี้ก็ไม่มีรถ drop ไอ้เหี้ย
เรามีสิทธิ์เจอฟูเซนนั่นแหละเฮียถ้าเราเล่นลายเดิม เราเล่นลายเข้าชูมา
ดุดังเกิน
ไปดูแล้ววะ
อะไรอะ
ดุดังเกินเสียงดุเลย
ไอ้พายอ่ะ
เสียงเข้าเลยเหรอ
เข้าดีเฮีย
เข้าดิเฮีย
เครียดเครียด
เข้าตั้งแต่ต้นอ่ะบอกเลย
ก็ไปเครียด
เข้าตั้งนานแล้วแต่มันไม่ได้รำคาญนี่
เป็นเหรอวะไอ้เหี้ยเฉย
<laughs>
แต่กูเข้าใจแหละตรงไอ้พายมันเล่นได้เพราะมันมันชัวร์แล้วไงว่าบ้านไม่มี
คุณเล่นไอ้สัตว์
อืม
ๆไม่แต่จริงๆถ้าถ้ากูเล่นแล้วมันแล้วกูตายอะไรเงี้ยที่หลังกูไม่ทำเว้ยถ้ากูตายก็ปล่อยแบบปล่อยตายเลย กูไม่ค่อยรอบสองหรอก
ต้องกูมีมินิไอ้มอนชั้นสอง
กูไม่ค่อยพลาดรอบรอบสองเว้ย
ไปก่อนนะ
ไปถึงอะไรนะกูเอานะมินิอ่ะ
ไปด้วยพายพายไปด้วย
แต่ว่าสมไอ้มุมไอ้มุมที่มึง
พายกูไปด้วยพาย
บอกอะกูก็เข้าใจว่าอยากให้ไปออซ้ายก่อนอะ
ไอ้ไฟกูไปด้วยไอ้เหี้ย
เออ
สัตว์
มึงไปกับกูดิรถร้อยกูก็มีอยู่
เออไปเลยไปเลยพาย
เออมึงเอาไปมอนเลย
ไอ้ที่มันมีคนลงปะวะเนี่ยตรงเนี้ยกูก็ไม่ได้มองด้วย
เดี๋ยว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 เราเข้าชูมานะเราเข้าชูมานะเราไม่จำเป็นต้องเส้นนั้นนะ ปล่อยเส้นเมนไปก่อนถนนหลักก็ปล่อยไปก่อน
มีคนขับรถแล้วว่ะเฮียกู มึงจำไหมน่ะมินิอ่ะตรงนี้มีกระบอก
เอาเอากูจะไปเอา
อยู่ตรงกูเลย
ขับขึ้นบนนี้ด้วยแล้วไปออกทางนู้นด้วย
อยู่ตรง mark สามเลยมึงซูม mark ดู บ้านบ้านหนูเลย mark สาม
แหม่
เห็นอะไร
ใส่แฟลชไฮเดอร์ก่อนเมื่อกี้กดกูเล่นคอมเพล็กกดลงดินเลยแฟลชเบอร์ริว
เข้าขวาเจอเลยอะ
อย่างเหี้ยเลย
มีใครเอาอะไรเปล่าเนี่ยกู
เฮ้ยไอ้เชี่ย
ไม่เอาแล้วกู
เอาเบนอยู่กับใครวะ
อยู่ที่กู
ป่าแค่ท้ายโฟที่แบบ
แล้วเมื่อกี้ถ้าพี่ใครดูตัวผมอยู่ตอนนี้ผมขับไปเคไมค์แม่งกดปืนลงดินเลยฮะ
ไอ้เหี้ยจะเคไมก็ไม่ตั้งหน้ารถให้มันแบบอยู่ในวงเลยคือถ้ามึงตายก็คือตายฟรีกูบอกให้เมื่อกี้
มึงเคใหม่ ว่ามึง ว่ามึงเคใหม่ผิดนะเว้ย มึงต้องขับ
ใช่มันเคไมผิดทางไอ้เหี้ย
มึงต้องขับล่องขวาไปนะเว้ยเจมส์ไปเข้าหลังมันอะ
ลองขวาไหนวะออกขวาไปของมันอ่ะนะไอออก
ขวาเนินที่เราเล่นตอนท้ายมูเมนต์อะเออ
อุ้ย เหี้ย ลงก็ได้
แต่เคไมทางไอ้เจมได้มันก็ได้แหละแต่ว่ามันมันต้องเป็นทางที่มันต้องเป็นทางที่อยู่ในวงอะไม่ใช่แบบออกวงไปเลย
โบสถ์มีนะโบสถ์มีนะ
ไอ้เจมส์
ไอ้เหี้ย
ว่า
สัตว์มึงไปอย่างนั้นเลยเหรอ
แทนหน่อยดิ แทนหน่อยดิ
ตรงเนี้ยไม่มีแต่โบสถ์อะมี
อะไรนะมอน
แทนหน่อย
ตอนนึงวันนึงวันนึง
จะปั๊มยาน้ำ
มามามา
กูออกบ้านท้ายบ้านเฮียนี่ดีกว่าไม่ปลอดภัยวะ
มันมีมอไซค์ด้วยอ่ะ
เมื่อกี้บทมีใช่ไหม
โบสถ์มีโบสถ์มี
มีสิทธิ์เป็นฟูลเซนมาก่อนนะ
ดูมามีสิทธิ์มีนะ
ถ้าไม่ใช่ฟูลเซนก็เป็นที่อื่นหรอก
เราขึ้นเขาไปเลยดีกว่าเฮียเราไม่ต้อง
แต่ละเป็นที่
เขามากูโล่ง
เออเราไปทางเขาเลยไม่ต้องเข้าเมืองไอเจไม่ต้องผ่านเมือง
คือเราเข้าเล่นทางโผล่มาหลังกูมา ตอนที่มันแบบดิ้นได้ว่าวงไปซ้ายกูก็ดิ้นได้
ถ้าได้ตรงไอเขามาร์คไอมอนตรงนี้ก็สวย
ถ้าได้เขานี้ด้วยคือสวยจัดเลย
เออ คนนั้นอะ
วงหนึ่งวงสองเอาให้มันดิ้นได้
รถใครวะอ๋อรถเพื่อน
ตรงนั้นไม่รถดับปะสบาย
ไม่มี
รถร้อยกว่าดังเหลือปะ ลองไปเอาดิติ๊กหนึ่งอ่ะน่าจะเหลือนะไอ้ไหน
นักฝีว่างใช่ไหมพาที่มึงส่องล่าสุดอะเดี๋ยวกูส่องให้อีกทีนึง
ว่ามึงเช็คเองดิใกล้อ่ะ
มันไกลไปมอนเนี่ยจะไปเหรอ
ถ้ามันเนียนกูก็ไม่รู้
ไปเช็คข้างหน้าดีกว่า
ไปเดี๋ยวดูขับเองมาไหน
ขับเลยขับเลย
เข้าได้นะพายไปแปะตรงนี้ก่อนก็ได้นะแปะมาร์คสองก่อนก็ได้ แล้วค่อยส่องต่อส่งอีกทีนึง
ทำไมแบบนี้เขาไม่ค่อยซัดกันเลยวะ ทำไมแบบนี้มันตึงเหรอ
เมืองมันไม่ทับกันไงมันลงไปที่ลง
ใช่เหรอ ว่าเมืองหลักน้อยนะไอ้เหี้ย โคตรน่าทับกันเลยทำไมแบบนี้มันไม่ทับกันวะ
แค่เมื่อกี้กูหน้ามันน็อกที่หายเลยว่ะมันเฮียตอนที่ชมไปเจม
ไม่ใช่ฟูเซนแล้วเป็น เอ็ม จี ว่ะ ไม่ใช่ฟูเซนแล้วไอสัตว์ฟูเซนมาเจอ เอ็ม จี แล้ว
ปิดไม่ขึ้นนะเออ ไปส่องบนเขาเลยก็ได้
แต่ว่าเป็นตี้อื่นแล้วนะ ดูเข่าซ้ายได้ป่ะเรา
เฮ้ยบ้านนี้มีสิทธิ์ออกอ่ะ
ไปเลยอ่ะขับไปขึ้นเขาเลย
ขับไปเช็คได้นะเว้ยเออ
อุ้ยเฮีย
เช็คเงี้ย
เขาเหมือนจะไม่มีนะไอ้พาย
เฮ้ยลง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 มันออกมันออกมันออกไปเลย
ไอ้กูเหมือนไม่มีพายไปได้เลย
มันออกมันออกมันวะ
ถ้าจะเอาชัวร์ก็เช็ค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 เอาใหม่อ่ะ
มันขับรถลงอย่างงี้นะไอไอมาร์คสามอะไม่รู้มันไปไหน ตีได้นะเว้ยมันมันอยู่ไม่ครบอะถ้ามีอะ
กลิ่นที่อะไรมันหอมอย่างวะ กลิ่นเหมือนมาม่า
ต้องขับออกซ้ายเดมอนไปไหนอะ
มันมันมันรถมันเหินมา
ขับลงไปคันหนึ่งอะกูเห็นแค่คันเดียวนะแต่ไม่รู้ว่าจังหวะขึ้นรถแม่งลงไปอีกปะ เรามีคนจอดเข้าแทนเรานะเว้ยแต่กูว่าอะไรเราน่าเป็นที่เราที่ท้ายวะ
มีปะวะ
ไม่น่ามีว่ากูเห็นมันขับลงไปคันหนึ่งอะ
เหมือนจะไม่มี เล่นดูข่าวหลังไว้คนหนึ่งได้ป่ะไอ้ไนท์
ค้ำให้ กูค้ำให้กูค้ำให้
เออเล่นดูข่าวหลังไว้หน่อย
พุ่งเข้าเลยนะ
พูดเลย
โอเคเหี้ย ติดบันไดอีก
เดี๋ยวไม่ต้องเข้าไปอาจจะกูจะเอารถมึงมา เราไปไก่มอนเลย
แล้วกูยางแตกไอ้ยางแดงข้างหนึ่งนะ
เออ
โอ้ เอ็ม เค พัดด้วย
เฮ้ย
เราเล่นลายนี้ตีโกดังไปอย่าง
เฮ้ย
ทำไม
งี้ก็ได้เว้ย
บนเขา
เขาจอดหลังทำไมเขาจอดหลัง
ถ้าวงจบอะ
บนเขานี้มีวะบนเขา mark สี่ mark สองมีวะ
โกดังวะ ใครมีมุมใครมีมุมซัดยางหลังโกดังซัดยางได้ปะมุมกูเสี่ยงมากเลยวะ
โอ้โหมุมกูได้อยู่นะ
ทำไมจอดอย่างเงี้ยเขาไม่ save รถด้วยนะเขาเป็นตี้ที่ซัดกันปะเนี่ย
มันคือตี้ เอ็ม เค อ่ะที่มันยิง เอ็ม เค อ่ะ
เดี๋ยวนะ เอ็ม จี ทำไม เอ็ม จีกับ
ก็น่า
Full Sense ถึงเจอกันวะ
พายฝั่งในเมืองแถว mark สองไว้หน่อยดิ
จะไปทำไมวะมาร์คสอง
เผื่อเผื่อวงมันเข้าเมืองไม่ก็แถว mark สองนู่นอ่ะฝั่งตรงข้ามอ่ะ
ไม่เข้า ไม่เข้าหรอกวงมาร์คสาม
ถ้าวง mark สามเราเริ่มจาก mark สองมันก็ได้เหมือนกันไง
ไม่เราไปตีอย่างงี้ดีกว่าถ้าวงวักสามอะ หรือว่าไงแล้วแต่มอนนะ
ตีโกดังเลยว่ะตีโกดังเหรอ
แล้วแต่เลย
พี่ว่าวงอ่ะจบโกดังนี้แหละ
ไอ้จริงไม่ต้องตีก็ได้นะเว้ยรอโกดังออก
รอรอวงเดี๋ยวตัดสินใจให้ แต่จริงๆบ้านติ๊กสองก็สวยแต่มัน save ยางไม่ได้อะ
มันมีเว้ยมันเปอร์เซ็นต์มีสูงอะ
มีคนอยู่แล้วด้วยประเด็น
เออมันเป็นเล่นมันสวยเว้ย
ตรงฟังกูมันก็จอดรอขึ้นตอนท้ายได้นะเว้ยแบบอินฟินที่มันชอบทำอะฟังเนี่ย
มึงแบ่งมาเล่นทางกูหน่อยดิไปอออะไรกันวะ
เออกูไปเอง
มันไม่มีรถ
ไม่ได้ไอเออมันรถเหลือแค่สองคันอะ
รถร้อยข้างล่างนั้นยังมีปะล่ะมาร์คห้า
งั้นเดี๋ยว
ไม่ทันละวงมาแล้วไม่เป็นไร
มึงรถกันกี่คนเนี่ย
มีแค่สองคันเนี่ยเหลือตรงนี้แค่สองคัน
ไอ้พายต้องไปกับมึงไอ้มอนต้องไปกับมึง
มันไปได้อีกคันหนึ่งคนหนึ่งไงประเด็นอะมันไปได้คันหนึ่ง
ก็ให้จอนไปก็ได้ให้มัน
ไอ้วงเราไอ้เหี้ยไม่ต้องแล้วไอ้สัตว์
วงจบโกดังนี้แล้วบ่อยด้วย
ค่อยเล่นแล้วค่อยเล่นอย่างนี้แล้ว
อยู่อยู่อยู่แถวนี้ไว้ก่อนดีกว่าไอ้จอน
วงนี้บอ
สวยแล้วเล่นแค่นี้แหละ
มาหากูเดี๋ยว
วงนี้บอหมดแพ้เอจีอะ
ไอ้จอนมึงอยู่หลังไว้ก่อนได้ปะ
มึงพูดอย่างนี้มึงบอกวงที่กูแพ้เลยก็ได้ไอ้สัตว์
วงที่บอลโดนเอจีอะ
ไม่แต่มันมีสิทธิ์ไปบิ๊กสามได้อยู่เว้ยมันยังไม่ได้ดิดมาล่างอะไรขนาดนั้น
เออ มีสิทธิ์ แต่มันยังอำนวยให้เราเล่นอยู่ไงไอ้เหี้ยประเด็นหลัก
แก๊งมีนะ
ไม่น่ามีใครวนมาแล้วว่ากูว่า
ก็รอ
จริงๆมึงเอา
กูไปดู
ไปเลย
รถไปเล่นกับไอ้พายคนหนึ่งดิ
เออกูไปกูไป
เออมึงมึงเออมึงมาเหอะไอ้เหี้ยกูขอร้องอะ แบบ
ไอ้ไนท์มึงไปดิรถมึงอะ
กูไปกำลังมาที่อยู่ลงรถไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยแม่งเห็น
แม่ไม่ได้เดือดแฟลชนะไอ้เหี้ย
ที่อยู่กราฟกูนายไหน
เออกูเห็นละกูได้ยินเสียงแล้ว
สองตัวนะบนบนแทงอ่ะ
ถ้าจะบล็อกขวาได้นะไปบล็อกให้ดีกว่า
เออเดี๋ยวกูเล่นบ้านให้ก็ได้
ว่าขวาเรามีไหมวะกูจะเล่นบนเขาไอ้เหี้ย
กูว่าไม่น่ามีแล้วขวาเราอะ
มันมันลงไปหมดแล้วกูว่าไม่น่ามีหรอก
อันหนึ่งนะเจาะยางได้อุ้ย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 
มันขับไปวงกลมไร้ภัยตรงที่มันยิงมึง มึงว่าใต้เนินมีสิทธิ์เดินเติมเรามาว่าไว้พายแบบเนี้ย
มีสิทธิ์มีสิทธิ์
โอ้ตายเหอะไอ้เหี้ยขอร้อง
มันยิงยากจังวะ
โอเค
เฮมอน
กูด้วยกูด้วย อินฟินหน้าบ้านเนี้ยรู้ข่าวแล้ว สโมกทำไมอ่ะเพื่อน
เล่นไม่ได้เหรอพาย
ดื้อดื้ออะไรอะเล่น
ขอมองไปเถอะ
เล่นไม่ได้ยัง
ได้เล่นได้แต่แต่กูกลัวมันเตียวมึงไง
กูดูอยู่มุมเนี้ยมันเติมมากูน่าจะเติมมึงน่าจะเติมกูทำ
มัน มันเตียวแน่นอนอะแต่แค่มันไม่ตีเราหรอกตียาก
ตัวไหนไอ้ฝั่งไหนจะเติมกูไอ้ตรงนี้เหรอมาขี่กูเหรอ
มันอาจจะมีคนวิ่งอย่างเงี้ย
มาขี่มึงเหรอ มาขี่มึงไปนู่นแล้วไม่เติมแล้วมาขี่มึงไปตรงนู้นแล้ว
กูอยากซัดยางมันอ่ะเจมส์กูดื้ออ่ะกูเอาอีกนะ
ตรงไหนอะ
เฮ้ยมันคนละตี้กับข้างล่างว่ะ
ที่เดิมอ่ะ บ้านบ้านฟ้าเจมส์
อันนี้อันนี้จากคนละตี้กับข้างล่างนะมันเล็งกัน
อ๋อ
แตกแล้วแตกแล้วล้อหนึ่ง <coughs> ยิงยากเหลือเกินไอ้เหี้ย เจมส์รอชุบกูเลยนะ
คงไอ้พายได้อยู่ ต้องดูแลไอ้พวกนี้ว่ะมาเติมกูหน่อยดิ
มาดิหัวแตกนะไอ้สัตว์
แตกแล้วแตกแล้วอีกล้อหนึ่ง
มาดิมาดิมาดิ
มาเติมมาดิ
เหี้ยถ้ามีรถสองคันคือจบเลยเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย กูอยู่รอวงได้คือถ้ามีบนหัวมันจะมองเห็นภาพมันเลยอ่ะ
เฮ้ยเหมือนจะมาแล้วว่ะ มันเดี๋ยวพายออกแล้วมันเหมือนจะมาโกดังแล้ว มาบล็อกมันตั้งแต่เนิ่นๆได้นะเว้ยมันไม่มันเหมือน
มาบอกแล้วมาบอกแล้ว
มันไม่มีตัวค้ำ
ให้จอดแท็กซี่เหรอหรือไงเนี่ย
มาบล็อก ใช่ไม่ไม่ไม่มัน
ให้จอดได้ตรงนี้จอดได้เล่นได้เล่นได้
มึงฟัง มึงฟังกูมากูมีโยเอาโยงออกให้หมดดิ
เจมเจมเจมเอารถไปเล่นกับพายได้นะกูเล่นได้
มันจะตีไหวมอนมันจะตีไหวมอน
เออ
มันไม่มีตัวค้ำ
มันจะเล่นยังไงไหนไหน
เนี่ยมันมาจับกูแล้วน่ะ
ลากดิลากเส้นดิ
ผมมังล่างมึงไงมึงฟังเสียงรถไปหามึงไปหามึงไอ้เจมส์
อ๋อ
ไม่ไม่เข้าเข้าเข้าเมือง
เพราะว่าอยู่มันจะมาตีทำควยอะไร
กูเก็บรถก่อนไอ้เหี้ย
เฮียบนเขามีตี้อื่นมา
กูแหลกไหวเฮียแป๊บนึง
เหมือนมันจอดแถวนี้ปะ
สมองไงสมองไงสมองไงเอฟ
เอาหัวแตกแล้ว
เทปนะ
โดนบนเข่านะสโมกก่อนนะบนเข่ากดให้อยู่
รอบอ รอแป๊บนึงรอบอก่อน กูแหลกว่ะ
กูกูจะอุ้มมึงไอ้เหี้ยเมื่อกี้
ระวังแถวมาร์คระวังแถวมาร์คกี่กูมีนะไว้เพื่อน
ไม่ต้องอุ้ม เออเซฟ
บนเข่าถึงหนึ่งยังมีอยู่นะ
เออตี้อื่นมันขึ้นมาแทนไอมอน
มันตายไปแล้วหนึ่งนะไอ้ตี้ขับรถอ่ะในเมืองคือ เอฟ ดับเบิลยู นะตี้ขับรถคือตายไปแล้วหนึ่ง
เออ
ที่ขับรถมันไปจอดมาร์คกูมันไปจอดมาร์คสาม
ชื่อตัวเอส อ่ะ
บนเขาลงหมดยังวะมาร์คสองอ่ะ
ยังไม่หมดยังไม่หมดไอมอนยิงอยู่เมื่อกี้
อ๋อเห็นแล้วมาร์คกู
ไอมอนดูหน่อยนะกูกูต้องเอารถละ
อยู่ตรง mark กูเลย mark สองเลย
ยังอยู่อยู่ยังอยู่อยู่
หมวกฟ้าที่กูเห็นอะ
ไอมอนมีรถใช่ปะ
ไม่มีไม่มีแต่กูขยับได้เดี๋ยว
เสื้อขาวหมวกฟ้า
เออมึงแลกมึงเลย
กูขยับตามไป แน่จริงมาอยู่ตรงกูเหอะไหน มาจอดตรงกูเหอะ
ปักกี้ว่ะ save รถได้ปะ
เออมาเหอะจอดได้
ไม่กูกลัวมันตีเพื่อนกูกลัวมันตีเพื่อนอย่างเงี้ย
บอกให้มาก็มาเหอะเชื่อกูมันมาจอดได้เว้ย มันไม่มีใครตีไอ้พวกไอ้พาแล้วนี่ เผื่อกูน็อกที่กูน็อกสองอยู่ใกล้ๆกูไว้ก่อน
เหี้ยอะไรอะ เจนี่แม่นนะปอมแม่นนะไอ้สัตว์
เลขหนึ่งคืออินฟิน
มันมาจอดบ้านนี้ละ ข้างบนลงมาจอดบ้าน
วันเข่าเคลียร์แล้วเจมส์
mark mark สองกูละ
ว่างกูขอร้องมึงอย่าน็อกได้ปะกูอยากไปเล่นสายอะตรงมึงไม่มีอะไรเลย
ไอ้ไนท์มึงเตรียมโดนโกดังก็ได้
ไม่โดนเพื่อน
ไปเลยไม่ได้ดูข่าวขวาเลยเฮียมันจะอยู่ทำคุยเลยวะข้างบนนะงุนงิดวะ
โอ้ยเหี้ย
เดินไปกับเพื่อนวะ เฮียมันเสียเวลากูดูข่าวขวากูกูเลยไม่รู้เลยว่าอินฟินไปไหนเนี่ยไอ้เหี้ย เสียเวลา ไม่งั้นกูรู้หมดเลยเนี่ยอินฟินไปไหนเนี่ยไอ้เหี้ย แล้วกลายเป็นบ้านติ๊กหนึ่งว่างหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยทีเนี้ย
ที่ยังแหลกเลยสัตว์
อ๋อยังไม่ว่างยังมีอยู่ ติ๊กหนึ่งยังมีอยู่
เราตีโกดังดีกว่าว่าหรือว่าหรือว่าจะไปเวนซ้าย
ตีโกดังกูว่าตีโกดัง
โอ้ แหลกชิบหายเลยเนี่ย
ไปหาทำโกดังดีกว่าเยอะ เตรียมดูซ้ายไว้ก็ได้ แต่ตรงนี้ถ้าเรายัง ไม่ได้ว่ะมาร์กี้กูไม่ได้แล้ว
มึงล็อกหลังโกดังได้ป่ะเดี๋ยวกูไปจอดหลังโกดัง ฮัลโหล
มึงจะตีทางนี้เหรอหรือว่าจะตีทางนี้
ตีทางหลังโกดังดิ เนี่ยทางเนี้ย
มันมันข้ามไม่ยากใช่ป่าวะถ้าจอดโกดังไว้บ้าน
เออว่ะ
แป๊บนึงนะเรารอรับฝั่ง
มึงอาจจะต้องเดินเล่นกันอย่างนี้ป่ะ
มาเราเรารอรับในเมืองก่อนไหม
แต่ส่งไอมอนไปโกดังอ่ะได้รอรับกดดีแล้วกูคิดนี่อยู่
เออกูจะไปโกดังให้ก่อนอ่ะส่งก่อนดิงั้นอ่ะ
เราจะรอรับในเมืองก่อนป่ะหรือไม่ต้อง
เออรอรับในเมืองก่อนแล้วค่อยตีโกดังจากลากเส้นเหลือง
รับรอรับก่อนแต่เออ
เออ
ให้มันติ่งโกดัง
โกดังโกดัง
บวกกันอยู่ในบ้านมาคุณอะ
โกดังกดกู
กูทำได้แค่มันออกวิ่งออกมานะมอน
เออเออเออ
มีนะมีนะมีนะระเบิดระเบิดระเบิด มีสองตัวม่อนกดทุกหน้าต่างเลยม่อนทุกหน้าต่างเลยสองตัว
เออเออเออ
ทุกประตูเลยกูพูดผิด เฮ้ยอย่างนี้เราตีบ้านตรงนั้นง่ายนะเนี่ย
เหมือนบ้านนั้นจะไม่มีนะติ๊กหนึ่งอ่ะ
เฮ้ยนี่นี่อยู่อย่างงี้อยู่อย่างงี้
เหมือนบ้านติ๊กหนึ่งจะไม่มีนะเพื่อน
อยู่ mark สามอยู่ mark สามมันอยู่ mark สามมันอยู่ mark สาม
เหมือนบ้านติ๊กหนึ่งจะไม่มีนะ
แล้วโกดังสองตัวเออเออเออ เนี่ยมันอยู่อย่างงี้สามตัวที่กูเห็นละ ไอ้พายปิดไมค์เหรอหรืออะไร
อะไรวะ กูฟังอยู่กูฟังอยู่
ระเบิดม่อน
กูต้องขับรถเขาแล้วนะ
โอ้ยแม่กูอยู่ห่างระเบิดแล้วเนี่ย
ไอ้เจมีรถบ้าขับไปช่วยม่อนได้นะ
ไม่ต้องแล้วไอ้แล้วไอ้พาย
โอ้โหกูล้มพอดีไอ้สัตว์
เชี่ยเอ้ย
เจ้าขับดิ
เว้ยเจ็บไม่ตายด้วย ตอมไม่เอาตัวเองเลย
มามาหลาย
ตอนแรกไอ้เจจะมาชุบกูไม่ใช่เหรอ
เออ
จริงๆมึงน่าขับเข้าบ้านไปเลยอะพายรอบหน้า
บ้านมี
บ้านมีเหมือนกันเนาะ
เต็มเลย เออ
ไอ้งี้ก็ตัวเดียวนะนั่นนะ
น่าจะสองสอง
ไม่ไม่ไม่มันอยู่โกดังสองคนบ้านสองอันนั้นอะตัวเดียว บ้านบ้านหน้ามึงอะ ไอ้เหี้ยตรงนี้ก็เล่นได้นี่
เออกูจะมาหลุมหน้าไอ้ไหนอ่ะ
เอาไอ้เหี้ยแล้วไม่มีใครบอกเลยเหรอมันเล่นได้ตรงเนี้ย
เจไม่ได้ดูซ้ายเถอะ
ไอ้เหี้ยมึงไม่ได้ดูที่เล่นกันนี่หว่า
ต้องตาย